เราจะมาทำนามบัตรกันนะครับ ก่อนที่จะทำนามบัตรนั้น ต้องขอ ให้ความรู้ก่อนว่านามบัตร แต่ละอันนั้นส่วนมากจะประกอบด้วยอะไรบ้างนะครับ ลองดูนะครับ ส่วนแรกนะครับ นามบัตรที่จะต้องมีก็คือชื่อนะครับ จะเป็นชื่อ ภาษาไทยและภาษาอังกฤษร่วมด้วยก็ได้นะครับ แล้วก็มีตำแหน่งนะครับ ต่อท้ายชื่อนะครับ ตำแหน่งผู้จัดการหรือว่าตำแหน่งต่างๆนะครับ เป็นการแนะนำนะครับ ในส่วนที่สองนะครับ ส่วนที่สองก็จะเป็นการ งานที่ให้บริการนะครับ หรือว่าเป็นการค้าขายหรือว่าเป็นสินค้านะครับ เป็นสินค้าหรือว่าเป็นการแนะนำตัวนะครับ ว่าทำอะไรได้บ้าง รับบริการอะไรได้บ้างนะครับ ส่วนที่สามนะครับ ส่วนที่สามที่นามบัตรจะต้องมีนะครับ ก็คือ สโลแกนนะครับ สโลแกนอุดมการณ์หรือว่าคำคมนะครับ สโลแกนของร้านค้านั้นร้านค้านี้ นะครับ หรือว่าคำคมส่วนประกอบนะครับ ส่วนที่สี่นะครับ จะต้องมีชื่อและที่อยู่ครับ ที่ติดต่อได้ทั้งเบอร์โทรศัพท์และที่บ้านที่ทำงานหรือว่าอะไรต่างๆนะครับ นามบัตรจะต้องมีทั้งสี่ส่วนนี้นะครับ อย่างน้อยต้องมีทั้งสี่ส่วน ส่วนรูป หรือ ไอ้ตาโลโก้นะครับ จะมีก็ได้ไม่มีก็ได้นะครับ แล้วรูปร่างแต่ละนามบัตรก็ไม่จำเป็นต้องฟิกลักษณะนี้นะครับ แต่ส่วนใหญ่จะมี โครงสร้างลักษณะแบบนี้นะครับ เรามาทำกันเลยดีกว่าครับ อันดับแรกนะครับ ให้เปลี่ยน ตรงนี้ให้เป็นมาตราส่วนเซนติเมตรก่อนนะครับ เปลี่ยนเป็นเซนติเมตร แล้วตรงค่าตรงนี้ให้เป็น เอ สี่ ครับ เอ สี่ เราดึงสี่เหลี่ยมขึ้นมาเลยครับ วาดสี่เหลี่ยมขึ้นมา ครับ อ๋อผมไม่ยังไม่ได้เปลี่ยนตัวนี้เป็นเซนติเมตรนะครับ ที่เป็นเป็นเซนติเมตรก่อนนะครับ วาดดึงกระดาษขึ้นมานะครับ ดึงสี่เหลี่ยมขึ้นมา ไม่จำเป็นต้องกว้างยาวเท่าไหร่ดึงขึ้นมาก่อนนะครับ แล้วก็มาตั้งค่าตรงนี้นะครับ นามบัตรที่เป็นมาตรฐานจะมีค่าความยาวเท่ากับเก้า ความกว้างเท่ากับ ห้าจุดห้า อันนี้เป็นมาตรฐานของนามบัตรทั่วไปนะครับ จะมีความกว้างเท่ากับเท่านี้ นะครับ พอได้แล้วเราก็เติมสีครับ มาที่กระป๋องสี มาที่ texture fill เลือกสีครับ ซึ่งจะมีมากมายหลายแบบนะครับ ผมจะเอาสีคล้ายๆกับสีที่เป็นตัวอย่างครับ โอเคเลยนะครับ พอโอเคแล้วก็ จะมีความเข้มเกินไปนะครับ เราก็ใช้เครื่องมือที่เราเรียนมา ครับ ใช้เครื่องมือ Interactive Transparency นะครับ คลิกนะครับ ดึงให้สีจางลงไปนะครับ อันนี้มันจางแต่ข้างบนข้างล่างไม่จาง เราก็เลือก ตามที่เรียนมานะครับ Uniform นะครับ หลังจากได้แล้ว ก็พิมพ์ตัวหนังสือครับ ก็คลิกไปที่ตัว A เลือกฟอนต์ครับ เลือกฟอนต์ นะครับ พิมพ์นะครับ คลิก พิมพ์ชื่อตัวเองลงไปเลยนะครับ คลิกแล้วก็ปล่อยแล้วก็พิมพ์ชื่อนะครับ ถ้าตัวหนังสือ ใหญ่ไปแล้วก็หดได้ดึงขยายได้นะครับ ย้ายมาครับย้ายมาเติมสีตัวหนังสือด้านข้าง นะครับ อาจจะดูตัวอย่าง จะใหญ่กว่าตัวอย่างหรือเปล่านะครับ ผมจะตัวอย่างมาเทียบใกล้ๆนะ เอาละครับ พอมาแล้ว เราต้องการตัวหนังสือใหญ่ก็ดึงขึ้นมาหน่อยหนึ่งครับดึงขึ้นมาถอยเข้ามาเอาประมาณสักสิบแปดนะสิบแปดผมจะเอาสิบแปดนะครับ แล้วแต่ชื่อของท่านนะว่าจะยาวก็ยาวเท่าไหร่ ต่อไปจะดึงเส้นมาเส้นหนึ่งนะครับใช้ตัว ที่สองนี่นะครับ คลิกเส้น คลิกค้างแล้วก็ดึงออกมานะครับดึงออกมา ปรับให้มันตรงนะครับเส้นปะปรับให้ตรง ปรับตรงแล้วก็ปล่อยนะครับปล่อยแล้วก็คลิกนะครับ เพิ่มความหนาของเส้น เอาประมาณสองพอยต์ครับ เปลี่ยนสีเส้นคลิกเมาส์ขวาที่สี พิมพ์ชื่อภาษาอังกฤษ คลิกปุ่ม Pick Tool ดึงให้เท่ากับตัวหนังสือภาษาไทย คลิก ตัวหนังสือ พิมพ์ตำแหน่ง คลิกปุ่ม Pick Tool หดลงไปครับให้ตัวเล็กหน่อยตำแหน่งไม่จำเป็นต้องใหญ่ครับ ต่อไป สร้างงานที่ให้บริการ ไปที่ Basic เอาไปที่ดาวเลยครับ Star ไปที่ Star ไปที่เครื่องหมาย ดาวครับหลายแบบ ลากดาวขึ้นมา เติมสีคลิก ซ้าย เส้นให้หนาสองพอยต์ เลือกสีเส้น คลิกเมาส์ขวาที่เส้น พิมพ์ตัวหนังสือ หมุน ใช้ Envelope ดึงนะครับ หดให้มันเล็ก ดึงหดลงไปนะครับ จัดให้มันอยู่ตรงกลาง แล้วแต่เราจะจัดนะครับ พิมพ์ตัวหนังสือ การผลิตชิ้นงาน บริการด้วยน้ำใจให้ปรึกให้คำปรึกษาดุจญาติมิตรนะครับเติมสีขาว อันนี้ก็คลิกไปที่ Effect Contour ผมจะสร้าง Contour นะครับ Contour ด้วยสีชมพู เส้นขอบนะครับ Apply ครับใหญ่ไปหน่อยนะครับผมจะลดขนาดลงมา ศูนย์จุดสี่สี่ ดูครับเอาขนาดนี้ใช้ได้แล้วครับ ซึ่ง contour นี้ก็ในบทที่ผ่านมาเราก็ได้เรียนแล้วนะครับ ต่อไป สร้างเส้น ครับ คลิกที่ตรงมุมค้างแล้วก็ดึงออกมา ดูให้เส้นปะมันตรงแนวตรงแล้วก็ปล่อยแล้วก็คลิกลงอีกครั้งหนึ่ง นะครับ ใช้เส้นขนาดสอง point คลิกเมาส์ขวาที่สีนะครับเส้น พิมพ์ตัวอักษรลงไปนะครับบ้านเลขที่เรา เปลี่ยนฟอนต์ให้เป็นลักษณะ ตัวมาตรฐานนะครับ โอ้สี่ ไปนะครับ พิมพ์ตัวหนังสือชุดหนึ่งคลิกที่ตัว A นะครับ แล้วก็คลิกลงไปนะครับเปลี่ยนฟอนต์เช่นเคย คลิกที่ Pick Tool หดตัวหนังสือลงไปให้มันพอดีนะครับ แต่งให้สวยงามนะครับ ยังเหลือเบอร์โทรเรายังไม่ได้เอาเลยนะครับ เลื่อนขึ้นไปหน่อย ครับ Copy ตรงนี้มาก็ได้ครับ คลิกเมาส์ซ้ายค้างปล่อยเมาส์ขวา คลิกตัว A นะครับ พิมพ์ไปเลยนะครับ อันนี้เป็นเบอร์จริงนะครับท่านจะติดต่อก็โทรเบอร์นี้ติดต่อผมได้นะครับ อันนี้เป็นเบอร์จริงที่สามารถโทรได้นะครับ ครับเราก็ใส่เบอร์โทรเรียบร้อย ครับอันนี้ก็เราก็ได้ ต้นฉบับนามบัตรนะครับต้นฉบับนามบัตรที่เราทำอยู่แต่คราวนี้เวลาเราจะไปพิมพ์นะครับ เราก็ต้องทำการกรุ๊ป อ๋อผมลืมอีกอย่างหนึ่งว่าเรายังไม่ได้รูปมาใส่นะครับ ถ้าต้องการจะเอาโลโก้นี้มาแล้วก็ ที่เรามี import นะครับ ผมเอารูปไว้ที่ได E เก็บงาน ครับเดี๋ยวดูก่อนว่าภาพไหนนะครับ ก็จะเป็นโลโก้เนี่ยครับกราฟิกหนึ่งกับครูสวัสดิ์นี่นะครับ ผมก็จะเอามาทั้งสองภาพพร้อมกันโดยการคลิกที่กราฟิก กด Ctrl แล้วก็คลิกที่ภาพนะครับ Import มาเลย ครับก็ Import แล้วก็คลิกลงนะครับ รู้สึกว่าตาสัญลักษณ์จะใหญ่มากผมก็จะย่อลงมานะครับ โลโก้ รูปก็เหมือนกันนะครับ ย่อโลโก้เล็กให้เล็กลงมานะครับให้พอใส่ได้ เครื่องจะช้ามาก ครับก็ดึงมาใส่ตรงนี้นะครับ อันนี้คือโลโก้นะครับ เดี๋ยวผมจะขยายนะครับโดยการหมุนหมุนล้อหน้า นะครับ เราก็เอาโลโก้มาใส่นะครับจากโลโก้แล้วก็ เอารูปนะครับ คลิกย่อรูปลงมา ครับ ก็ใส่ด้านข้างนะครับ ตัวหนังสือนี่มันจะ ยาวไปแล้วก็บีบให้แคบลงครับเพื่อจะได้เอา รูปใส่ได้นะครับ ขยายรูปให้ใหญ่ได้ ครับนี่นะครับคราวนี้เราก็ใส่เงาหน่อยนะครับคลิกที่รูป คลิกที่เงา Drop Shadow ตรงนี้นะครับที่เราได้เรียนผ่านมาแล้วนะครับ ดึงเงาออกมาเลยครับ ครับผม จากเงานั้นเราเงาสีอะไรก็ได้นะผมจะเอาเงาสีน้ำเงินนะครับ ก็คลิก Pick to นะครับ นี่เราก็ได้ทั้งหมดนะครับนามบัตร หลังจากที่ได้ทั้งหมดแล้วครบ ส่วนองค์ประกอบแล้วเราก็แพ็คนะครับทำการแพ็คก็คือครอบทั้งหมดนะครับ แล้วก็กรุ๊ปครับ กรุ๊ป อันนี้เราจะไปพิมพ์อย่างไรนะครับนี่ผมจะเอาตัวอย่างอันนี้ออกไปก่อนนะครับ ผมจะกด delete ไป เราจะนำไปใช้ในการปริ้นนะครับ วิธีการก็คือตั้งค่าตรงนี้กระดาษนี้ให้เป็น เอ สี่ ก่อนนะครับ ตรงเส้นข้างบนนะครับ คือเส้นบรรทัดนะครับ เราคลิกค้างคลิกที่ตรงที่ไม้บรรทัดค้างไว้นะครับ ดึงออกมานะครับ ดึงออกมานะครับ ดึงด้านข้างออกมาด้วยนะครับ ด้านข้างออกมาด้วยนะครับ ด้านข้างนี้เรา ดึงตรงนี้นะครับ มุมนี้ครับ เราจะตั้งค่าของมันก่อนครับ ดึงออกมานะครับ ให้ค่าเป็นเท่ากับ ศูนย์มันจะอยู่ตรงมุมนี้นะครับ คราวนี้เราคลิกเส้น guideline ของเราก่อน ตรงนี้เป็นศูนย์แล้วนะครับ คลิกเส้นตรงนี้ ยังไม่เป็นศูนย์นะครับ เราก็มาเปลี่ยนค่าตรงนี้ให้เป็นศูนย์ครับ ศูนย์ก็มันจะลักษณะที่เราตั้งเมื่อกี้นะครับ ต้องการเส้น guideline นี้เป็นตัวดูดนะครับ เราก็ ใช้มาที่วิวนะครับ snap to guideline นะครับ คลิก จากนั้นเราคลิกที่รูปของเรานะครับ เอามาอยู่ที่เส้นนะครับ เส้นก็จะดูดลงไปติดเลยนะครับ นามบัตรนี้จะมีความกว้างเท่ากับ ห้าจุดห้า หรือหรือว่า ห้าสิบห้ามิลลิเมตรนะครับ เดี๋ยวผมไปเปลี่ยนค่าให้เป็นเซนติเมตรก่อนเพื่อจะได้ง่ายนะครับ คลิกตรงนี้ก็จะได้ ห้าจุดห้า นะครับ ตรงข้างบนนี่มันต้องเป็น เก้า นะครับ เพราะว่าเมื่อกี้คงจะมีเศษอะไรโผล่ขึ้นมานะ แล้วเราก็ตั้งเป็น เก้า เซนอย่างเดิมครับ พิมพ์ เก้า แล้วก็ enter นะครับ คราวนี้เราก็สร้างเส้นมาอีกเส้นหนึ่งนะครับ ดึงจาก ที่ไม้บรรทัดนี่นะครับ ออกมานะครับ ดึงจากไม้บรรทัดออกมา ถ้าไม่ต้องการก็คลิกแล้วก็กด delete นะครับ เดี๋ยวกันนะครับ รู้สึกมันจะเป็นเส้นคู่ ดึงมาใหม่แล้วกันนะครับ ตรงนี้ตั้งค่าไปที่เก้าเลยนะครับ ไปที่เก้า enter เลยนะครับ คราวนี้เราก็จะได้ ส่วนที่ประกบกับนามบัตรนะครับ ใช้วิธีการ copy นะครับ ครอบนามบัตรนะครับ ดึงออกมาด้านข้างนะครับ เสร็จแล้วก็คลิกเมาส์ขวาปล่อยเมาส์ซ้ายครับผม เช่นเดียวกันครับ เราเอาเส้น guideline จากไม้บรรทัดดึงออกมานะครับ หนึ่งเส้น ตั้งค่าข้างล่างนี้ก็จะเป็นลบนะครับ เราจะไว้ข้างล่าง ก็ลบ ห้าจุดห้า นะครับ enter ไปเลยนะครับ อันนี้ก็จะอยู่ด้านล่างแล้ว เราก็ครอบนามบัตรทั้งสองอันนะครับ ใช้วิธีการ copy กดเมาส์ซ้ายค้างดึงลงมานะครับ ดึงลงมานะครับ ให้มันชิดกับเส้น guideline แล้วก็ คลิกขวานะครับ แล้วก็ปล่อยนะครับ นี่นะครับ ต่อไปนะครับ เอาต่อไปก็ครอบทั้งสี่ใบนะครับ ครอบทั้งสี่ใบ ดึงลงมาเลยนะครับ ดึงลงมา พยายามให้เส้นมันชิดนะครับ ชิดกับขอบ guideline นะครับ คลิกขวาแล้วก็ปล่อยครับ ครับ ตรงนี้ก็ให้มันพอดีกับเส้นนะครับ เวลาเราตัดมันจะได้ง่ายนะครับ ถ้าเราตั้งให้มันชิดกันอย่างนี้เวลาตัดเราก็ตัดครั้งเดียวไม่ต้องเสียเวลาไปตัดหลายครั้งนะครับ ดึงออกมานะครับ ให้มันชนกับนามบัตรอันเดิมพอดีก็คลิกขวาแล้วก็ปล่อยเมาส์ซ้ายนะครับ ครับเราก็จะได้ นามบัตรที่พร้อมที่จะไปปริ้นนะครับ สังเกตว่าด้านข้างนี้ยังมีพื้นที่เหลือเราก็ขยับเส้น guideline ตรงนี้ก็ได้นะครับ ขยับเข้ามานิดหน่อย ตรงเส้นนี้เราไม่ต้องการก็คลิกเส้นให้เป็นสีแดงแล้วก็กดปุ่ม delete ลงไปนะครับ เราก็ย้ายทั้งหมดนะย้ายทั้งหมดนะครับ เอามาให้มันอยู่ที่เส้น guideline ด้านข้างครับ ครับพอถึงตรงนี้แล้วนะครับ เราอาจจะลบเส้น guideline ให้หมดก่อนก็ได้ครับ เพื่อไม่ให้เวลาเราเซฟไปจะไม่ได้มีปัญหานะครับ จากนั้นเราก็เซฟเลยครับ ให้ เซฟธรรมดาก็ได้ครับ save as นี่นะครับ save as นี่ก็ได้ให้ทำงานใน CorelDRAW นี่ก็ตั้งชื่อว่านามบัตรนะครับ ตั้งชื่อว่านามบัตรเซฟลงใน Handy Drive ของเรานะครับ Handy Drive ของเรานามบัตร เรียนนะครับ นามบัตร การเรียน การสอนนะครับ ก็เซฟเลยนะครับเดี๋ยวเราจะนำไปปริ้นนะครับนำไปปริ้นงาน ครับอันนี้หลังจากนี้เราก็กระดาษใส่แล้วก็ปริ้นงานได้นะปริ้นงานเหมือนกับปริ้นกระดาษปกตินะครับก็สั่งปริ้นงานได้เลยนะครับ ปริ้นในกระดาษ เอ สี่ พอปริ้นเสร็จแล้วก็ใส่กระดาษประมาณสักสองร้อย หนึ่งร้อยแปดสิบแกรมขึ้นไปนะครับจนถึงถึงสองร้อยสามสิบแกรมนะครับ สาม สองร้อยสามสิบแกรมก็จะเป็นนามบัตรได้นะครับนี่ก็ปริ้นแล้วเราก็ตัดมาเป็นชิ้นๆนะครับเป็นนามบัตรได้เลยนะครับ นี่ก็คือวิธีการทำนามบัตรนะครับ